ปะท่อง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 ท่อง ปลาลายห่อนี่มันของแท้เลยว่ะป้อ
เฮ้ยปืดมึงตายหรือยังเนอะ
ถ้าได้ตายขี่ซื่อ
lightkira channel
สวีดัสสวัสดีทุกคนครับคุณอยู่กับผมพี่ลุงหนึ่ง lightkira channel ครับวันนี้เรามาอยู่กับเกมด่านจวดชายแดนกับจ่าแม็กซี่ กับจ่าปื้ดใน part ที่ 3 กันแล้วฮะหากใครติดตามโปรเจกต์นี้มาตลอดเวลานะให้กำลังใจลุงง่ายๆเพียงแค่กดไลค์สักครั้งหนึ่งก่อนรับชมหรือใครที่เพิ่งมาดูไม่แน่ใจว่าจะสนุกหรือเปล่าฮะดูสักพักหนึ่งหรือดูให้จบก่อนถูกใจชอบใจตอนนั้นค่อยกดไลค์ตอนนั้นก็ได้ครับโอเคไม่เสียเวลาในการพูดคุยเดี๋ยวเราไปลุยกันเลย ข้อมูลที่เราต้องระวังก็คือคนขับอายุ 47 นะจ๊ะแล้วก็รถสีแดงนะ
หวังว่าทุกอย่างจะเรียบร้อยเด้อ
บ่ต้องห่วงสิเอาจัดให้เรียบแปะเด้อ
โลกพิราบขาวซอยเพื่อนร่วมชาติข่อยมาหลายปีแล้วบ่มีอาวุธอยู่หันดอกซุ่มเจ้าอะละมาหาตัวเพื่อให้ประเทศของข่อยน่ะอ่อนแอไปเรื่อยๆ
เจ้าแค้นยังนี่โอเคเอกสารถูกต้องเดี๋ยวระเบียบการเข้าเบิงอันนี้ฟังว่าสภาพรถเบิงก่อนซองซอมเบิงก่อนเพื่อมีรอยแมงงองแงงแง ลงจากรถนะครับขออยากตรวจสอบได้ครับผมโอ้ดูว่าผู้ใดเพิ่งไงบิ๊กจ๊ะตัวนี้ไหม <laughs> เมียนบ่นี่
ทำงานของเจ้าไปเถอะว่ามีหยังผิดกฎหมายอยู่หันดอก
ครับผิดบ่ผิดเดี๋ยวก็ฮู้ครับผมเดี๋ยวซองเบิ่งให้โอเคครับบ่มีปัญหามีปัญหาอนุมัติครับเชิญเลยครับเชิญเลย เฮ้อสนใจซอยจุบ่ครับจุบ่จุเนี่ยบ่ข้างหลังนี่แม่พันนมบ่แม่นบ่เป็นพันเนื้อตรวจสอบเอกสารก่อนเลยเอ้าอาณาจักรนี่เข้าบ่ได้นะครับนี่มีปัญหากันอยู่งัวแท้บ่นี่ไม่เป็นงัวแท้ทานเด้องัวแท้เด้อโอเคเดี๋ยวขอตรวจรถเลยนะครับเด้อทางใน
โอ้ใจเย็นๆจะฟ้าวไม่แง่เด้อล่ะครับ
เอาเซ่แล้วว่ามีหยังอันนี้แบนเดดบ่เขาบอกสินค้างัวก็ถือเป็นสินค้าเป็นบ่เราอัมเบโชคดีเด้อมาใหม่เด้อลูกเด้อ โอ้ได้อยู่โอเคบอยเข้าอาณาจักรนี่โอ้เสียวแวบเลยโอ้โหสภาพรถมาเลยกระจกแตกยางแปรอะไรเห็นมาได้ไกลนะ บ่ได้เข้าแท้มึงนะ
ซุมนั่นมันทอดทิมเฮา แล้วก็ตัวรัฐบาลเฮาไปอยู่กับผู้คนหลาย
สภาพรถนี่มีปัญหาหลายอยู่เด้ครับนี่ยางกับแปรนะครับทั้งหลังนี่ซอมเบิงก่อนนะไม่มีนะ ลงจากรถนะครับผมเดี๋ยวผมจะตรวจสอบสินค้าดอก
คุณทำให้ผมเสียเวลา
จะข้าวดอกของมันหลายเนาะเฮ็ดจังไดได้เนาะจดก่อน จด
เฮ้ยเตือนภัยถูกโจมตีมีผู้บุกรุก
ผู้ใดเดี๋ยวอะไร ใครบุกรุกลบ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 นี่นี่นี่เดี๋ยวพ่อ
โป้ง
นี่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 กระสุนน้อยแต่แน่นแน่นเน้นเน้น
ปิ้วโป้ง
เฮ้ยโอ้โหถือด้านหนึ่งหามไง นี่ถือนี่เข่าหัว
โป้งโป้งปิ้วปิ้ว
เฮ้ยแรงมาแล้วแรงมาแล้วแรงมาแล้วบอกนี่แรงมาใกล้
ปิ้ว
นี่เข่าหัวนี่นี่นี่เข่าหัวเข่าหัวนี่ headshot นี่กระสุนมีจังนัดเนาะกูเนาะโอ้โหโอ้โหบุกบุก บุกไอ้แม็กซิมอฟเจ้าอยู่ใส่กอจอเจ้าหนาคือมาซอยข่อยตั้งนานเนี่ย นี่แนวหน้าเฉยเลยกูเอ้ารีเดี๋ยวมึงรีเดี๋ยววะฮึมึงรีเดี๋ยววะฮึ รีเดี๋ยววะฮึมึงรีเดี๋ยววะฮึหือหือหือจังไดจังไดไอ้รีเด้
โป้ง
เฮ้ยเสียงปืนนะพี่เฮ้ยไกลๆแล้วโอ้โห มานี่แล้วเจ้านี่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 กระสุนสิบเอ็ดออกมาออกมานี่ออกมานี่ อุ้ยระเบิดระเบิด นี่นะ เมียงยังเหรียญต่ำอก <laughs> ปืนพกโอ้
แก๊งของโอเบรันคอฟกลุ่มอาชญากรที่ก่อตั้งขึ้นในคาริคากิ พวกเขาเกี่ยวข้องกับการลักลอบค้าอาวุธและลักพาตัวเพื่อเรียกค่าไถ่พวกเขาขัดแย้งกับตำรวจอาคาลิสตันมาโดยตลอด
อ้าวมีปัญหากับเฮา
กำปั้นโลหิตขบวนการต่อต้านรัฐบาลนำโดยมิคาอินการินเป้าหมายของพวกเขาคือการปลดปล่อยอาคาลิสตันจากเงื้อมือของคอมมิวนิสต์ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาพวกเขาได้ประสบความสำเร็จในการเจาะลึกเข้าไปในหน่วยงานของรัฐบาล
พวกนี้ไงกับปั้นเดือด
บักคาซุปหนีมาอีกแล้วเฮ้ยแต่ดีอยู่มียอดฝีมือของเขาเขาบ่ไม่สุกก็บ่แม็กซิมอลห้องบ่หลอดเลยนี่
ผมยิ่งได้บางหันแม็กซิมอฟอยู่หลังเลยเด้ผมได้อ้าวแล้วของเขาลงหมดรถ <laughs> พวกนั้นกลับไปโตเปล่าเรียบร้อยมึงเจ้าของบริษัทหายมึงแท้แล้วมันก็ไม่มีอะไรแล้วเนี่ยไม่มีเลยเป็นไงแม็กซิมอฟครับเมียนของไงเด้อ
บ่มีปัญหา
เอ๊ะคือเบาเร็วๆแปลกๆ
เดี๋ยวจัดการให้
โอ้เรียบร้อยเว้ยเป็นไงแม็กซิมอฟเล่าเป็นยังวะมื้อนี้
ใจผมก็ละลายเพียงเพราะคุณ หยุดแนมบ่ได้ สั่นไป ทั้งหัวใจ นี่รอยยิ้มหรือว่าแผ่นดินไหว สั่นทั้งใจ ข้างหลัง คุณโจรไม่ ได้
โอ้หา สิเห็นมันจบเพลงก็ว่าได้นะมันยืนขึ้นเก่าเนี่ยมันเทปญาติมาแล้วกลับด้านด้วยนะ
อย่าแซวเฮาปืดนะ <laughs> โอ้ยวันนี้อารมณ์ดีคักเว้ยแล้วงานแล้วบ่เขาออกไปทางนอกจะเข้าได้บ่
ว่าแม่คักๆอารมณ์ดีแปลกๆไม่ได้ย้อนสุดที่ได้มาใหม่บ่วะ เว้าแปลกๆได้เจ้าเด้อ รถสีแดงใช่ไหมมัน แดงสองแดงมึงบ่คันแดงคันหนึ่งแล้วมึงถือกูแท้มาเอกสารเบื้องหน้าก่อนเลยโอ้โห รูปไม่ผ่านครับมึงแอบเอาหยังเข้ามาในเมืองกูนี่ฮะซอมเบิ่งก่อนรถคันน้อยๆนี่มึงแอบใส่หยังมามีบ่เช็คเบิ่งก่อนเอกสารบ่ถูกต้อง ฮ่าฮ่าคันนั้นบ่แม่น เมื่อคันนี้ละสีแดงคันที่เหลือเดี๋ยวเบิ่งส่งมึงมานี่เลยมึงถือกูแท้เอาสภาพมีของพร้อมกูว่าเมียคักๆหมวกแห่งเมียนนี่ละซุ้มนี่ละมึงลงมาก่อนเลยมึงจะเฝ้าหนีกูมึงลงมาก่อนเลยเดี๋ยวหูมึงผิดหยังกูจับเลยเดี๋ยวบอลเอกสารมาไอ้หน้าถูกเฉยเลยแหมมึงถ่ายตะกี้เนี่ยแหม สียังไม่แห้งเลยรูปเลย <laughs> ไม่ตรงบึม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 เดี๋ยวก็สินค้าสภาพรถก่อนเลยเบิ่งอ้าว โอ้ยขี้ไก่เดียนอยู่ล้อหลัง <laughs> มึงถือกูแท้มึงโอ้ยล้อหน้าด้วย <laughs> มึงถือกูแท้บักเล่บักเล่มึงว่าเอ้าข้างใน <laughs> โอเคของเดี๋ยวคนมาบ่มีหยังน่าสงสัยแต่ว่าในรถมึงก็เต็มอยู่ขออนุญาตครับเจาะเจาะเจาะเรียบร้อยถือมึงถือว่า2อันแอลกอฮอล์เรียบร้อยอยู่ซื่อๆอย่าติ่งกิ้ง นี่มานี่เลยมานี่เลยได้อันหนึ่ง <laughs> เดี๋ยวทั้งหน้ามีอันนึงปะโป๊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 ะลงมานี่เรียบร้อยโป๊ะได้อีกอันหนึ่ง นี่ได้อีกอันหนึ่งมานี่เลย <laughs> นี่เจาะนี่นี่โชะ มานี่เลยโอ้โหโอ้โหเต็มตัวรวยหนังหมดไปเบิดแล้วโอเคสินค้าถูกต้องสินค้าถูกต้องผู้ที่เอาขังไม่เพียงพอจับขังไม่ได้ชิบหายแล้วขังเต็ม
โอ้ยกูอยู่นี่จะคืนเนี่ยเขาก็บ่ได้กินเอากูไปเฮ็ดแนวอื่นถอดปากหามึงนี่
<laughs> ขึ้นรถก่อนเลยดับแรกเดี๋ยวมาไปนะมูมึงไง
โอ้ทำไมนะ
บ่ต้องถามของเต็มอยู่นะของกลางโอ้โหแล้วของกลางอย่างเยอะนี่ไง
โอ้ยคุกจะเต็มแล้วนะ
โอเคโอเคเดี๋ยวผมขนไปก่อนขนเลยขนขึ้นรถจะเบิดนะมานี่เลยของกลางเบิงนี่ผมได้ของกลางโอ้โห ขนไงหมดวันนี้ เดี๋ยวนี่ออกก่อนนี่ออกก่อนนักโทษก็เต็มอยู่นะนั่งเต็มเลยนะโอ้โหของกลางเดี๋ยวโอ้คนบอกพ่อได้นี่ตายแล้วเดี๋ยวของกลางใส่ตัวได้ใส่รถไม่พอก็ใส่ไว้ในตัวไง เอาอันนี้เข้าไปโอเคเต็มแล้วบ่ไปยังใส่ในตัวเข้าไปโอเคครับเดี๋ยวผมไปส่งนักโทษและของกลางไปนี่ก่อนเด้อไปแล้วจ้า
คำเตือนระวังถูกดักซุ่มยิงเด้อ
ว้ายดักยิงบ่อย่าว่าถอมีซุ่มดักยิงอีหลีมึงอย่าเล่นน้ำปืนเด้ออย่าเด้อมักแม่นปืนนะมึงเด้อกระสุนก็หลายแต่เน้นหัวเด้อบอกไว้ก่อน
เดี๋ยวฉันจะฆ่าฉันแน่เมื่อรู้ว่าฉันถูกจับได้
โอ้มึงยังย่านเมียครับไปนั่นมึงไม่ย่านติดคุกก่อนว่านี่หัวโตเลยเด้อมึงซุ่มโจมตี ชิบหายซุ่มโจมตีไอ้ไอ้ได้ดิได้ดิมึงโจมตีได้ดู เล่นผิดคนแล้วไอเวนมึงเล่นผิดคนแล้วกูบอกเลย โอ้ยเดี๋ยวกี่คนเนี่ย เดี๋ยวก่อนโอ้ยโอ้ยโอ้ยรถพังรถพังรถพัง นี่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 เดี๋ยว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 กูดูว่าคนเดียวดิกี้ โอ้ยเจ็บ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  นี่แหละเรียบร้อย อย่ามาซุ่มโอ้โห ไปยังได้อยู่ ซุ่มห้านี่แม่งมึงความเก่งป่ะเหรอ จะทำเราไปไหนโอ้โหประตูพังโอ้โหแล้วมันได้แค่เงินเหรอโอ้ผมนึกว่าสีได้อาวุธนำอะไรเงี้ยมาซุ่มบอกมึงยาเก่งน้ำปืนพกกูบอกแล้ว <laughs> โอ้รถซิกโอ้โหควันง่ายกรุ๊บเลยโอ้โหเร็วได้เดี๋ยวเรา สวัสดีครับท่าน ผมส่งวิศวกรนักกลมาแล้วจ้า
ว่าจังไดก็
เลยครับจัดไปครับ4 คนโอ้ยแจมเลยเดี๋ยวที่จับมันเฮ็ดให้มันดีแท้บ่ต้องห่วงนักกลแห่งศตวรรษ <laughs> ลิ้นพันตอนนี้ก็ของกลางไปขึ้นเงินก่อนป้าเงินบักหลายเลยป้าโถมือนี่รวยมือนี่รวยเว้ยเราสิไปซื้อกระสุนปืนน้ำเหล้าก่อนเพราะว่าหามันบุกมาอีกนะมันจึงได้มีกระสุนเล่นน้ำมัน
โอ้ว่ายังไงสนใจซื้ออะไรล่ะ
อ๋อมาต้องห่วงครับรอบนี้อย่าเอากระสุนปืนก่อนครับตอนนี้กระสุนมันมีหน่อยครับโอเคทำนี่ก่อนครับเดี๋ยวผมซื้อมาซื้อปืนอื่นเท่าหลังเด้อต้องใส่ผมว่าผมต้องอัปเกรดรถเลยดิประตูกับไปเรียบร้อยแล้วมึงเด้อเฮ้ยข้างหน้ามึงจอดนิ่งๆมึงหยังมึงมึงดักยิ่งบ่ อย่าเด้อตามตายก่อนเด้ไม่ได้ยิ่งเด้ซุ่มโจมตีอีกแล้วอยู่ใส่มาไปมาไปมึงคือมาซุ่มเท่านี้บักมึงอยู่ใส่วะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพอกันแท้เดี๋ยวมาละครับ
โอ้ว่าจังไดเหรอ
ของกลางครับ
หยังโฮมบ่
บ่แม่นคันโฮม ของกลางมาเล่นมุกยังเดี๋ยวนี้ไว้
ลายเดี๋ยวเนาะมือนี่เนาะ
ในแผนที่มันดักอยู่พี่เดี๋ยวพอกันมึง ใช่ปะ โอ้ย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 ลูกซอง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 มาสิไว้สิยิงดักแล้วเดี๋ยวจอดแอบว่าเดี๋ยวห้างมานี่เลยมึงทั้งกู นี่นัดเดียวเขาหัว ไอ้ลบไปลบไปคนอันประชาชนลบไปครับแล้วไปอยู่บังกลาง อย่าไปจอดให้มันไหมล่ะลบไปก่อน นี่ตายตายตายมานี่มานี่มานี่ นี่เรียบร้อยเอ้ย เอ้า ฆาตกรยิงถือข้างหลังเอ้าเรียบร้อยลบ505มึงเอ้ยเจ้า เข้าไปโอ้ โอ้ยแม่นเกินคนร่างกายได้ป่ะ โอ้คนร่างกายได้อ๋อแสดงว่าที่ผมฆ่าตะกี้ผมสามารถคนได้เหมือนกันนี่ว่าโอ้กระสุนปืนโอ้ตีเอ้าบางหันว่าเด็กคนจะคนเลยขาก่อนนั่นนี่ไหมเอ้าซบเชฟไปใส่เบิร์ดบางหันไรก็ดีแมนบอกเดี๋ยวรถเราหายก่อนเอาศพหายแล้วโอ้แป๊บเดียวรถหายเอ้ยศพหายครับสตาร์ไหนล่ะสตาร์ครับลงไปแล้วห่วยจะเข้า ชิปหายฆาตกรโดน500ว่ะโอ้โห ดักกูยับเดี๋ยวเวลากลับไปซ่อมรถไปนอนก่อน บำรุงรักษารถ หากจะเงินเดือนอ๋อ <laughs> ฝ้าวหักแท้กลับมาแล้วครับ <laughs> อันเพราะไงอันนี้ฝาก <laughs> ซ่อมรถด้วยนะครับขอโทษได้หลายตั้งไหนมันซึกหนักอย่างนี้ครับผมอัปเกรดคุกก่อนครับเพราะว่าที่ได้เป็นหาคนอัปเกรดคุกก่อนครับที่ได้ห้องขังได้หลายเอาเซ่ไปห้องขังด้วยนะว้าวมีห้องของน้ำมาได้นี่เอาบอลนางบอลนอนสองอันนะเอาถึกใจสู้คักปันนี่ไปนอนเบิดขึ้นนี่ <sighs> โอ้หนักหน่วงคักกระสุนติดแขนอยู่ก็ได้เอาออกให้เนี่ย กาหน่อยมาไปอาให้อาให้ อุ๊ย ไม่มีสรุปวัน
ตื่นเถิดมือนี่งานเฮายุ่งก็เมื่อวานหลาย
เดี๋ยว เพิ่งไงโนวิกวะนี่เดี๋ยวเบิ่งหน้าดูล่ะ โอ้ลูกพี่ลูกน้องเจ้ามาดิเพิ่งไงโนวิกมาเบิ่งหน้าดูล่ะยางแปรพร้อมไปบ่ได้หรอกยางแปรเนี่ยเดี๋ยวคอยเอกสารก่อนเลยดับแรกซื้อก็มาตรงถือจับเนี่ยว่าได้ไปโอ้โหมึงสิไปหยังมึงผีสู้อันนี่เอาตั้งไหนไปลองไปขอตรวจสอบรถเลยไม่ต้องบอกยากมีเห็นแม่งเห็นงองแงงบ่มีเห็นบ่ไม่ความผิดกฎหมายเลยแต่ว่าไปบ่ได้เด้อครับรูปตรงอยู่รายการสินค้าบ่มีแต่แบบการเข้านี่แม่สภาพรถนี่แม่รถมันมีหอยแม่ก็ต้องนี่ปะจับแมงซะบ่ล่ะบ่อนุมัติบ่ได้ครับผมครับไปได้เดี๋ยวนี้ถือปืนไปก่อนเลยหามันหนี100เป็นไหนเบิ้งนี่ครับตรวจสอบ ได้เยี่ยมนะ
โอ้ปาดโทษส่งผมมาแนวแท้เฮ้ยว่าจังไหนครับคอยมือดีมือดีๆเด้อ
ครับผม
เอาไปครับ
ปาดโทษเบิ้งดูล่ะโอ้โหรูปตรงสุดยอดเลยเบิ้งซื้อแล้วล่ะซื้อก็ตรงปาดโทษเอ๊แต่อาณาเขตนี่มีของมาพร้อมบ่ครับสินค้าดิมีบ่มาจากเมียงนี้เราขออนุญาตตรวจสอบอย่างลึกล้ำล่วงลึกจึกๆนะครับผมเบิ้งตรวจสอบไปเบิดเลยเดี๋ยวมองแงงไม่โผล่มองแงงไม่โผล่เบิ้งข้างหน้ารถกันหามันรีตรงนี้เน่ ให้ไปได้ปะวะเขาไม่มีอะไรน่าสงสัยนะ ไปลองให้ไปดูดิแต่ว่าคนที่นี่ไม่ค่อยอยากให้ไปเลยว่ะมีปัญหากันอยู่ไม่สิเขาไปดักขากูถึงได้ปะนี่ เมนว่ะโชคดีเด้อบักซัว วางสั้นปะ โอเคอยู่130เดี๋ยวถ้ากูพ่อปักใดดังยิ่งกูหน้าตาคือมึงกูเอาหัวมึงก่อนเลยอย่ามึงขับหนีลงมาก่อนเลย
อ๋อครอบครัวผมอยู่ในอันตราย ต้องเรียนวิชานี้เพื่อปลดหนี้
ก็คือมาค้าขาย ที่นี่แต่มาจากเมืองนี้กูเสียไปดีบ่น้อนี่ ยังนี่หมูสองตัวเบิ่งก่อนเบิ่งก่อนหล่อ โอ้เหยียบขี้หมูเอ้ยหมูแท้วะนี่หมูแท้วะนี่มันยัดหยังใส่ดากหมูไม่บ่นี่เฮ็ดได้บ่นี่บ่ได้เลยเนาะหมูสองถูกต้องเราไม่ควรให้เขาเข้านะจากเมืองนี้แต่เขาพวกเขาลำบากอีหลีนะถ้าเขาบ่ตัวไป แล้วมารวยก็ควรลำบากก็
ขอมีความสุขครับ ดีใจหลายหมูที่น้องให้มาอ้ายสิไปเฮ็ดให้มันดีขึ้นเฮาสิบ่เจ็บบ่จนแล้วสองตัวนี้แหละเฮาสิรวยตัวละ3 ล้าน 4
เอ๊ะหมูแมงอย่างแพงเถอะล่ะมันยัดหยังในดากหมูอีหลีบ่ว่าว่าเดี๋ยวว่าแมนบ่คักว่ามองส่งแมนบ่ ก็ถูกส่งกลับ
แกเกิดขึ้นอีกเข้าใจบ่
แต่ว่าเขาเดือดร้อนเด้ มีแต่หมูไม่เป็นดอกมั้งถือหักเงินเลยเปิดเบิ่งดิมีขี้ไหมเปิดเบิ่งทะเดโอเคไม่มีหยังแต่เช็คก็ถูกต้องสินค้าถูกต้องครับแต่ว่าอันเบิดอายุครับเขาบ่ได้นะครับขอโทษได้หลายครับผมไปบ่ได้อีหลีอันพ่อใหญ่แม็กซิมอฟ
แฟนผมน่ารัก จังเลยครับเจอแบบนี้ก็ตายดีครับใครจะมอง โอ้ยมันดีเด้อากาศดีแม่โอ้ยเนาะ
ไอ้แม็กซิมอฟ
เอ้ยว่ายังไง ปื๊ด
เมียนรถครับคือเก่าฝากในเด้อโทรขี่สาบันนั่นน่ะ
เดี๋ยวจัดให้
ให้ไปไม่ได้นะครับเด้อเอกสารก็ถูกต้องครับ
สมบูรณ์แบบเฮ็ดได้ดีตัวนี้แม่ที่เลื่อนตำแหน่งได้บ่ซ่านี่ละ
แต่เขาไม่เจ้าไม่ได้ขนสินค้าเด้แต่มาจากเมืองนี้โล่งรถเลยเอ๊เขาไม่มีอะไรผิดปกตินะเขาเป็นคนจากเมืองนั้นเขาไม่มีสินค้านะอนุมัติผมอนุมัตินะ เขาไปทำงาน
โอ้ยได้ที่สุดก็เรียบร้อยเนาะบ่มีหยังดอกมีแต่ผมน่ะบ่แมนผมก็บ่มีลืมไป <laughs> มาถึงมีแต่ผมผู้เดียวนี่แม่บ่แมนผมบนหัวไปถึงผมนี่แม่
เอาไปเอากระโปรงนั้นท่านเด็กปีด้านหลังน่ะแม่งเข่าเด้อ
โอ้เลิกงานแล้วพักผ่อนได้
อ๋อพักผ่อนบ่ไม่พี่เลิกงานเร็วเว้ย อันลูกพี่โนวิกครับผมเรียงสิสอบถามเนี่ยจักหน่อยครับ
อ๋อว่ายังไงปื๊ดสงสัยอะไรเหรอ
อันผมสงสัยเพิ่งไงแม็กซิมอฟครับ
อ๋อเกี่ยวกับวิธีการพูดเขาใช่ไหม
เฮ้ยคือโหครับ
ฉันอ่านตามบทเนี่ย
เอ้า <laughs> เดี๋ยวไหน
จริงๆแม็กซิมอฟพูดเหมือนเราปกติทั่วไปนี่แหละ
เอ้าเดี๋ยวเกิดยังขึ้นครับ
ต้องย้อนไป 5 ปีก่อนปี 1976 ในเช้าวันนั้นแม็กซิมอฟต้องเดินทางมาทำงานที่นี่เป็นวันแรกเขาก็เชื่อเป็นเจ้าหน้าที่มือดีมีกองโจรหลายกลุ่มหมายเอาชีวิตเขา
โอ้ คนดีเกินศัตรูหลาย
ระหว่างที่เขาขับรถมาทำงานที่นี่มีรถน่าสงสัยแอบตามเขามาระหว่างที่ขับไปรถคันนั้นได้แซงเบียดมาข้างๆเขาแล้วก็เปิดกระจกรถลง
เอาปืนออกมายิงแม็กซิมอฟ
พี่ขาตั้งไม่ได้เอาขึ้นน่ะ หลังจากเหตุการณ์นั้นแม็กซิมอฟก็ได้ระวังตัวมากขึ้นเพราะว่าพวกมันน่ะจะหมายปองเอาชีวิตเขาพอเขามาถึงที่นี่เขาได้จอดรถลงแล้วก็มีเสียงดังปัง
เรียบร้อย sniper เข่าเต็มๆกล้องเสียง
ปังปังปังกะละมังซักผ้าแต่แต่แต่กะละมัง หลังจากเสร็จงานคืนนั้นแม็กซิมอฟก็ถอดเครื่องแบบถอดรองเท้าใส่ตีนเปิ่มเดินกลับห้องพัก
อุ้ยมีหอดตีนเปิม
ระหว่างที่เขาเดินกลับไปที่ห้องพักส่วนตัวเขาได้เหยียบไปที่วัตถุปริศนาดังแกลก
ระเบิดแน่นอน
เหยียบงาไหม
อ๋อกูฟังอีหยังเนาะเสียเวลาจากนาทีนี่ฮะ <laughs> นอนดอกโว้ยจักเป็นว่าหยังไป <laughs> โอ้ยนอนให้มันเรียบร้อยดีกว่าโอ้ย สายเรียกเข้าโอ้อย่าเพิ่งมาเรียกเข้าตอนนี้โอ้โหเงินติดลบซะด้วยโอ้โหของดี
เลยครับโอเคครับทุกคนในงานพันนี้ขอตัดจบเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันหากใครถูกใจชอบใจไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยกันวันนี้ขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกินไก่ทอดอย่าลืมทอดไก่กินสวีดัตสวัสดีทุกคนครับอ๋อท้ายคลิปมีของแถมนะ
เอ้ยวันนี้พี่มีอะไรมาถาม
สิเหลียวได้เฮ็ดงานมาแล้วกูปะนี้
ประตู กลัว อะไร
ประตูหนีบครับ ย่านประตูหนีบ
โบแมนประตูบัญญานไฟ เพราะประตูหนีไฟ ฮ่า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 
คำแบบลึกซึ้ง